สวัสดีครับวันนี้พบเกม 7 บาทครับกับผม Mr.K ก็กลับมาแล้วครับกับเกม 7 บาทนะครับก็วันนี้ครับเกม 7 บาทครับได้มีการอัปเดต patch ใหม่ครับก็จะมีการอัปเดตตัวละครใหม่เข้ามา 1 ตัวครับซึ่งวันนี้เราจะเปิดกาชากันครับแล้วก็มีการอัปเดตเลเวลสูงสุดของผู้เล่นครับซึ่งตอนเริ่มแรกรู้สึกจะสูงสุดแค่เลเวล 40 มั้งแต่ตอนนี้ครับสามารถอัพได้ถึงเลเวล 60 แล้วนะก็เป็นอัปเดตใหม่ครับและก็จะมีโหมดเนื้อเรื่องใหม่ครับก็ตอนเริ่มแรกจะมีโหมดเนื้อเรื่องอยู่แค่ 5 บทครับแค่ 5 บทเท่านั้นและตอนนี้ครับมีการอัปเดตบทที่ 6 เข้ามาแล้วครับ ไม่เซบทที่ 6 นี่ไงบทที่ 6 อัปเดตเข้ามาแล้วครับซึ่งบทที่ 6 ครับคุณจะเจอกับอสูรเทพอสูรสีเทาด้วยนะครับเทพอสูรสีเทามาแล้วนะในบทที่ 6 ครับ แล้วก็มีการอัปเดตครับในการข้ามขีดจำกัดของเลเวลของตัวละครครับก็ตอนนี้ครับเลเวลสูงสุดอยู่ที่ 60 ใช่ไหมแต่คุณสามารถข้ามขีดจำกัดครับเพิ่มขึ้นได้สูงสุดตอนนี้อยู่ที่ 70 นะครับก็ ต้องผ่านในบทที่ในตอนที่ 41 ก่อนนะครับถึงจะอัพขึ้นหาของอัพขึ้นจนเลเวล 70 ได้นะครับซึ่งผมก็จากคลิปที่แล้วครับผมแทบไม่ได้เล่นเกมนี้เลยนะพอดีไปยุ่งๆกับเกมวันพีครับเลยทำให้แทบไม่ได้แตะเลยผมก็เพิ่งผ่านในบทที่ 3 เมื่อเช้านี้เอง <laughs> เพิ่งได้คิงมาเมื่อเช้านี้เองครับแต่ก็อ่ะ วันนี้มี patch ใหม่มาเปิดกาชากันหน่อยดีกว่าก็ตั้งแต่เริ่มเล่นเกมผมยังไม่ได้เปิดกาชาเลยนะเปิดแค่ครั้งแรกครั้งเดียวครับแล้วก็มีตัวโคตรจะน้อยเลยซึ่งวันนี้ครับมีตัวละครใหม่ครับเมอร์ลินครับตัวละครใหม่ที่เข้ามาใหม่ครับตัวเดียวเลยที่เข้ามาใหม่นี่ครับเมอร์ลินครับอย่างแรกครับเรามาดู skill ของมันกันก่อนดีกว่า skill แรกครับก็ที่เลเวล1ครับทำ damage 220% นะครับใส่ศัตรู1ตัวครับ ที่เลเวล3ครับทำ damage ครับ 360% ครับและก็ทำให้ศัตรูครับ heal เลือดไม่ได้ครับ2 turn นะครับ ก็พวก skill heal เลือดอ่ะจะใช้ไม่ได้เลย2 turn นะครับ heal เลือดไม่ขึ้น2 turn ก็เป็น skill ดีนะปิดกั้นการ heal ครับแล้วก็ skill ที่2ครับเป็น skill เด่นของมันเลยครับที่เลเวล1ครับทำให้ศัตรู1ตัวครับติดแช่แข็งครับ ซึ่งติดแช่แข็งเนี่ยถ้าคุณตีมันเมื่อไหร่สมมติไอ้เจ้าเมอร์ลินทำให้ติดแช่แข็งปุ๊บและคุณตีไอ้ตัวที่ติดแช่แข็งอยู่นั้นซ้ำสถานะแช่แข็งจะแตกนะครับจะไม่เป็นผลนะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณจะทำให้มันแข็งคุณควรจะทำให้มันแข็ง เป็นการโจมตีปิดท้ายนะครับคุณควรจะปิดท้ายด้วยแข็งนะครับถ้าคุณเปิดด้วยแข็งปุ๊บ มันไม่มีผลเลยนะ เพราะมันแข็งปุ๊บ เราตีต่อไอสถานะแข็งนี่แตกเลยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นครับไอเจ้าแข็งเนี่ยควรจะเป็นการโจมตีปิดท้ายนะครับ และที่เลเวล3ครับทำให้ศัตรู1ตัวครับแข็ง2 turn เลยนะ แล้วก็ทำ damage 200%ครับ ก็ถือว่าดีนะ แข็งตั้ง2 turn แน่ ส่วน skill ไม้ตายครับ คือจะทำ damage ครับ540%ครับ และทำให้ศัตรูครับใช้ skill โจมตีไม่ได้ครับ และก็ skill คู่ครับทำ damage ครับ 630%ครับ และก็ทำให้ศัตรูครับโจมตีโดยใช้การโจมตีโดยการใช้ skill ไม่ได้ ใช้ skill โจมตีไม่ได้พูดอะไรเนี่ย ใช้ skill โจมตีไม่ได้ครับ2 turn นะครับ ก็เป็น skill ที่ดีทำให้ศัตรูโจมตีไม่ได้เลยนะ2 turn ครับ แต่สามารถใช้ skill พวก skill heal skill buff debuff ได้อยู่นะ แต่ skill โจมตีจะใช้ไม่ได้2 turn นะครับ ก็เป็นตัวละครที่ดี ส่วน skill ติดตัวครับ ก็จะเพิ่มอัตราการเจาะเกราะครับ ครั้งละ 10% ต่อเกจท่าไม้ตายของอัศวิน 1 จุด ถ้าหากเกจเต็มก็จะเพิ่มอัตราการเจาะเกราะถึง 50% นะครับ น่าจะเพิ่มให้ทุกตัวเลยนะ เพิ่มทุกตัวนะครับ 10% ต่อเกจไม้ตาย 1 จุดนะครับ ก็เต็มหลอดก็อยู่ที่ 50% นะครับ เพิ่มอัตราการเจาะเกราะนะ ก็เป็นตัวละครที่ดี แต่ตัวละครนี้ครับ มีตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ skill คล้ายกับมันมากๆคล้ายมากๆครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เลย ตัวนี้ครับกุสตาฟครับ เป็นตัวละครที่ skill คล้ายกับเมอร์ลิน มากๆครับ skill แรกครับ คือทำ damage 220% ใส่ศัตรู1ตัวครับ ที่เลเวล3ครับ damage อยู่ที่ 360% ครับ และก็ทำให้ศัตรูครับ ไม่สามารถฮิวเลือดได้2 turn ครับ เหมือนไหม เหมือนกัน 100% เลย <laughs> skill เหมือนกัน 100% เลยครับ ทั้งเอฟเฟกต์ทั้ง damage เหมือนกันมากๆ skill ที่2ครับ skill ที่เลเวล1ครับ ก็คือทำการแช่แข็งศัตรู1ตัว เลเวล3ครับทำการแช่แข็งศัตรู2 turn 1ตัว2 turn skill แรกแค่1ตัว1 turn นะ 3 1ตัว2 turn ครับ และก็ทำ damage 200% เหมือนไหม เหมือนจะจัดเลยครับ <laughs> skill โจมตีที่1กับ2เหมือนกับเมอร์ลินแบบ 200% เลยครับ เหมือนกันมากๆ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย จะมีข้อแตกต่างตรงที่ skill ไม้ตายครับ skill ไม้ตายของเจ้านี่ครับ จะทำ damage 350% ครับ และก็ใส่ศัตรูทั้งหมดนะ และก็มีเอฟเฟกต์การทะลวงครับ Damage ของ cri จะแรงขึ้น 2 เท่านะครับ เอฟเฟกต์ทะลวง ส่วน skill ติดตัวครับก็จะ เมื่อเริ่ม turn จะลดอัตราการต้านการทนทานของศัตรูทั้งหมด เท่ากับอัตราการเจาะเกราะของอัศวิน ก็คือทำให้ศัตรู บางลงครับ ก็ยิ่งเรามีอัตราการเจาะเกราะมาเท่าไหร่ ศัตรูก็จะบางลงเท่านั้นนะครับ ก็เป็น skill ติดตัวของมัน ซึ่งจะมีข้อแตกต่างกับเมอร์ลินตรง skill ไม้ตายกับ skill ติดตัวแค่นั้นเลย ส่วน skill โจมตีเหมือนกันทุกอย่างครับ และเมอร์ลินมันดีหรือเปล่า ดีนะ เพราะ skill ของเมอร์ลินเนี่ยไอ skill ติดตัวของมันเนี่ยเพิ่มการเจาะเกราะ 10% เนี่ยผมคิดว่าดีนะ ต่อ skill ไม้ตาย 1 จุดเนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆ แล้วก็ skill ไม้ตายก็ดีกว่าเจ้ากุสตาฟมากๆ แต่ถ้าเราดูแค่ skill โจมตีเนี่ยเมอร์ลินกับกุสตาฟเนี่ยมันแทนกันได้เลยนะ มันแทนกันได้เลยครับ ถ้าใครที่ไม่มีเมอร์ลิน เอาไอ้เจ้ากุสตาฟเนี่ยอัพขึ้น UR ก็เล่นได้เหมือนเมอร์ลินครับหมายถึง skill โจมตีนะ เล่นได้เหมือนเมอร์ลิน แต่ skill ไม้ตายจะไม่เหมือนนะครับ skill ไม้ตายเมอร์ลินดีกว่าเยอะมากๆครับ โอเค วันนี้เรามาเปิดกาชากันครับ ซึ่ง ถามว่าผมอยากได้มันไหมเนี่ย <laughs> ผมบอกเลยครับว่าไม่ <laughs> เลย คือที่ผมอยากเปิดเพราะผมไม่ได้เปิดกาชาเลยตั้งแต่เล่นเกมนี้มา เปิดครั้งเดียวครับ ตอนที่ฝึกซ้อมแค่นั้นเลย และตอนนี้ครับมาเปิดกาชากัน อยากได้ไอ้เจ้า SSR ตัวใหม่สักตัวหนึ่งที่ไม่ใช่เมอร์ลินก็ได้ ตัวละครอะไรก็ได้ อย่างเช่นไอ้เจ้า Slender พวก กิลทันเดอร์อะไรอย่างงี้ก็ดีเหมือนกันนะ ตัวละคร ไอ้เจ้าที่ชอบไอ้บันน่ะ ชื่ออะไรจำไม่ได้ฮะ ผู้หญิงที่ชอบบันน่ะ ไอ้เจ้านั้นอ้อเจริโก้ก็ได้ครับ ไอ้เจ้านั้นพิษแรงมากๆ ผมอยากได้นะ โอเคครับ เปิดกันเลย ผมมีอยู่ 137 เพชรนะครับ ก็เปิดสักครั้ง2ครั้งก็พอแหละ เพราะผมจะเก็บ เอาไว้ซื้อชุดด้วย อยากได้ชุดของเมอร์ก่อนเปิดขอมาดูชุดของเมอร์ลินซิเขาว่ามีชุดมาใหม่ใช่ไหม ชุด costume ของเมอร์ลินอ่ะ costume ดูยังไงนะ เสื้อผ้า เมอร์ลินน่าอยู่ล่างสุดๆเลยนะ ไม่ใช่ฮะเมอร์ลิน ไหนว่า อ่ะนี่ไง ฮะ อ๋อมีอยู่ <laughs> โอ้มีชุดนี้ด้วย ชอบชุดนี้จังเลยเนี่ย10เพชรเองอะถ้าได้เมอร์ลินมาผมจะซื้อชุดนี้ใส่เลยเนี่ยชอบ <laughs> ชุดของอลิซาเบธครับ ชุดที่2ล่ะเป็นชุดกระต่ายใช่ไหมว้าว ไม่รู้ว่าผมชอบชุดแรกมากกว่าชุดของอลิซาเบธอะ แล้วก็ชุดที่3ครับโอ้โหเป็นแบบแม่มดจอมมารเลยอะสวยดีนะ ก็จะเก็บไว้ซื้อชุดครับถ้าหากได้นะถ้าหากได้มันมาก็จะซื้อชุดให้มันใส่เลยครับ ซื้อแน่นอนชอบ <laughs> โอเคมาเปิดกาชากันเลยครับ มาครั้งที่1ครับ คือมีคนบอกผมมาครับว่าไอ้เจ้า ภาพแอนิเมชันในการเปิดกาชาเนี่ยที่ผมบอกว่ามันการันตีเดี๋ยวมันไม่การันตีนะ ซึ่งอันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่บอกข้อมูลมาเพราะบางทีผมไม่รู้นะ คือผมก็เล่นเซิร์ฟเวอร์ Japan มานะครับแต่บางทีบางอันผมก็ไม่รู้มากนะครับก็เล่นแบบผิวเผินนะครับในเซิร์ฟเวอร์ Japan ไม่ได้ลงลึกอะไรมากมาย มา ครั้งที่หนึ่งครับ รุ้ง นี่รุ้งปะเนี่ยนี่คือรุ้งปะเนี่ย เมื่อกี้นี้รุ้งหรือเปล่า อ้าวรุ้งฮะโอ้ครั้งแรกก็ได้ SSR แล้ว หนึ่งตัว มา ซึ่งเกมเนี้ยนะทุกตัวละครมันดีทุกตัวเลยนะอยู่ที่ว่าคุณจะใช้งานครับทั้ง R SR SSR ทุกตัวละครมันมีประโยชน์นะครับแล้วก็เก่งกาจทุกตัวเลยถึงได้ตัวซ้ำก็มีประโยชน์นะครับสามารถเอาตัวซ้ำนั้นไปแลกเป็นตัวละครอื่นๆได้นะครับ เมื่อกี้นี้ได้ SR กี่ตัวนะลืมดูฮะสีทองเนี่ย ฮิวโก้นี่มาเยอะจังเลยฮะ ไอ้นี่ก็มาเยอะเหลือเกินอาลีโอนี่อาลีโอนี่ มาอีกแล้วเหรอฮิวโก้ <laughs> โอเคแล้วก็ SSR ครับตัว โอ้อลิซาเบธ เป็นอลิซาเบธร่าง หมูพิษไอ้หมูปีศาจอะว้าว เจ๋งอะชอบ ดู skill มาหน่อยสิรู้สึกผมเคยใช้อยู่นะ นี่ไงทำ damage 450% เลยนะถือว่าแรงจัดๆเลยนะ แล้วก็เพิ่ม เอฟเฟกต์เพิ่มพลังคือทำ damage เพิ่มเติมต่อ buff ที่ตัวเองมีนะครับก็ยิ่งมี buff เยอะก็ยิ่งเอฟเฟกต์แรงขึ้นนะ skill ที่2ก็ถือว่าดีนะครับเป็นการ ทำให้ล้าง buff ครับล้าง buff แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์ทำให้ตัว ที่คุณ buff ให้อ่ะเพื่อร่วมทีมเพื่อร่วมทีมมาถึกขึ้นนะครับถึกขึ้น 30% นะก็ถือว่าเป็น skill buff ที่ดีมากๆโอ้ก็ คุ้มเลยนะอลิซาเบธมา แต่ผมเพิ่งปั้นอลิซาเบธ RSR ขึ้นเองนะ <laughs> อลิซาเบธมาอีกแล้ว โอเคอลิซาเบธสีฟ้า1ตัวครับ ดีจัง ดีจังเลย แต่ที่อยากได้นะอยากได้ตัวละครที่ทำ damage ได้จังเลยอ่ะเพราะตอนนี้รู้สึกว่าทีมของผมเนี่ยมันขาด damage แบบโคตรๆเลย อยากได้พวกไอ้เจ้าสเลนเดอร์อะไรเงี้ยที่มันทำ damage แบบแรงๆเลยอ่ะ อยากได้สักชะมัดเลย แต่เมอร์ลินนี่ผมไม่ได้หวังเลยนะ เพราะ <laughs> ผมไม่ค่อยจะ ไม่รู้ว่าจะเอามาใช้งานดีหรือเปล่า เพราะถ้าจะอัพจริงๆนะ ไปอัพไอ้เจ้ากุสตาฟเนี่ยรู้สึกอัพง่ายกว่าเยอะเลย อัพขึ้นเป็น UR ง่ายกว่าเยอะเลย ของก็ใช้หาง่ายกว่าเยอะเลยนะ เมอร์ลินหาของยากนะ มาครั้งที่2ครับ เปิดสัก3ครั้งแล้วกันเนาะ ลุง โอ้สีทองฮะ แฮ่ ทองมาเชียร์ ขอกด skip เลยครับ โอ้โห <laughs> ไม่ซ้ำ1ตัวครับ ไม่ซ้ำ1ตัวนะ แล้วก็ถ้าคุณเก็บหลอดโบนัสครับ ครบ 100% ครับ จะการันตี SSR 1 ตัวนะครับ ก็เปิดทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ ก็จะการันตี SSR 1 ตัวนะ มาเปิดอีกครั้งหนึ่ง คือเกมเนี้ยนะมันไม่ต้องไปหวังกับกาชามากก็ได้นะครับ เพราะเดี๋ยวมันก็มีตัวฟงตัวฟรีแจกมานะ เพราะฉะนั้นครับไม่ต้องไปคิดมากกับกาชา ถึงคุณไม่ได้ครับ แต่ก็จะมีตัวฟรีแจกมาทุก 7 วันครับ ล็อกอิน 7 วันแจกตัว SSR 1 ใบนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ถึงเปิดได้ไม่ได้ครับ คุณไปรอลุ้นในตั๋วฟรี 7 วันก็ได้นะ เพราะเกมนี้มันแจกทุก 7 วันนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ไม่มีเกลือ ไม่มีเกลือครับ ถึงคุณเปิดไม่ได้ก็ไปรอ 7 วันก็ได้เนาะ ก็ได้ตัวใหม่ 1 ตัวแล้วครับ มาอันนี้ลุ้งเลย รุ้งมา มี SR 2 ตัวครับ แล้วก็ SSR 1 ตัวนะ จูวินโก้ โอ้กิลทันเดอร์ครับ โอเค อยากได้อยู่เลย มันมี skill buff โจมตีนะครับ นี่ไง buff อ๋อ ไม่ใช่นะนี่มัน skill เกราะนี่อ๋อจำผิดตัวฮะ อ๋อ skill เกราะสร้างเกราะครับ ก็ดีอยู่นะ skill สร้างเกราะ และ skill โจมตีหมู่ทำให้ศัตรูติดช็อตด้วย โอเค กิลทันเดอร์ครับ โอเค ผมกด skip แล้วกันนะ รู้แล้วว่ากิลได้กิลทันเดอร์เนาะ แล้วก็กิลทันเดอร์อีกตัวหนึ่ง <laughs> ตัวนี้ SR buff โจมตีใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ แล้วตัวไหนนะมัน buff โจมตีจำไม่ได้แฮะ นี่ก็ buff อันนี้ก็โจมตี นี่ก็ สร้าง damage แล้วก็ช็อต แล้วร่างไหนนะมัน buff โจมตี มันมีอยู่ร่างหนึ่งอะที่ buff โจมตีจำไม่ได้แฮะว่าร่างไหน เอา skip ไปแล้วกัน อ้าว ได้ SSR 2 ตัวเหรอเนี่ย อ้าว นึกว่าตัวเดียว เนี่ยแหละตัวละครที่ผมอยากได้ เนี่ยเลย ตัวนี้เลยที่ผมอยากได้ เพราะเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้แรงโคตรโคตร skill ของมันมีเป็น damage ที่แรงมากๆครับ คือมันมีการเห็นไหมมีเอฟเฟกของสบันครับ cri ทำให้เพิ่มการ cri ครับ เป็นสาย cri เลยนะ skill ที่ 2 ก็เป็นการ ขู่ศัตรูถอนท่าเลยถอนท่าตั้งท่าของศัตรู1ตัว สร้าง damage และก็ทำให้ใช้ skill ตั้งท่าไม่ได้2 turn ซึ่งเป็นตัวละครที่เอาไว้แก้ทางไอ้เจ้าเมลิโอดัสได้ดีมากๆนะครับ ก็เมลิโอดัสจะมี skill ในการตั้งท่าแล้วก็เคาน์เตอร์ใช่ไหม เอาไอ้เจ้านี่ครับไปใส่ skill ใส่ซะเมลิโอดัสครับก็จะตั้งท่าโจมตีไม่ได้แล้ว ก็เป็นตัวละครที่เอาไว้ต่อสู้เคาน์เตอร์กับไอ้เจ้าเมลิโอดัสครับได้ดีมากๆเลยนะ โอเคเปิด 3 ครั้งได้ SSR 3 ตัวครับ คุ้มมากๆ ถึงไอ้เจ้าเมอร์ลินไม่ได้ก็เหอะ แต่ผมก็ไม่ได้หวังอยู่แล้ว <laughs> โอเคครับ ก็ถือว่าคุ้มนะ กับการเปิดกาชาครั้งแรกของเกม 7 บาปครับ โอเคครับไงก็ไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับ ลิ้งโหลดเกมอยู่ใต้คลิปนะ สวัสดีครับ